ระหว่างทางมันคือการทดลองคำว่าดีไซเนอร์กับ artist มันไม่เหมือนกันดีไซเนอร์ค่ะมันคือการที่เราแก้ปัญหาให้คนอื่น
อ่า
แต่ artist เหมือนแบบมีเส้นทางของตัวเอง
พี่ไม่เคยเข้าใจว่าเราใส่ชุดว่ายน้ำไปข้างนอกทำไมวะ นะ
Everyday Living Thing กิฟอยากให้ทุกคนใช้ชีวิตทุกวันอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ enjoy single moment ให้แต่ละ moment มีความสุขไม่ว่าวันนี้มันจะขึ้นหรือลงกิฟคิดว่าทุก moment มันก็มีความหมายเสมอค่ะ
สิ่งที่ทำให้เราแบบเติบโตได้ก็คือแบบปัญหา ตั้งแต่แรกที่พัดแบบเริ่มทำธุรกิจเลยอะพัดเจอปัญหามาตลอด
อืมอืมอืม อืม
อย่างน้องสาวพัดอะเหมือนตอนแรกๆที่เจอปัญหาเขาร้องไห้นะเวลาเจอปัญหา
อืม
มันเป็นครูที่ดีที่สุด
อ่าฮะ
เพราะว่ามันคือเรื่องจริง